อยู่ๆทำไมไม่รู้จักกู
แม่งออกไปเช่เลย
<laughs> นี่คือแมวดีขึ้นแล้วใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อย เจ
อ้าวหวานเจี๊ยบ โอเค บาส
เบื้องต้นนะครับก่อนจะเริ่มกิจกรรมนะครับกฎกติกามารยาทเหมือนเดิม แหวนนาฬิกาข้อมือนะครับสร้อยข้อมือถอดออกด้วยนะครับกระเป๋าสัมภาระของท่านสะพายไว้ด้านหลังเท่านั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับ สวมใส่หน้ากากอนามัยให้มิดชิดนะครับ ในขณะที่ร่วมกิจกรรมนะครับในมือของท่านต้องไม่มีสิ่งของสิ่งใดเลยนะ สำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับอันนี้เป็นกิจกรรมกรุ๊ปไฮทัชกับน้องๆ BNK48 แล้วก็ CGM48 นะครับท่านไหนที่อยากจะร่วมกิจกรรมเพียงซื้อเข็มกลัด1ชิ้น ที่อยู่นะครับจุด merchandise ด้านหลังต้นคริสต์มาสนะครับจะได้รับบัตรไฮทัชซึ่งสามารถไฮทัชกับน้องๆได้ทั้ง 6 คนนะครับ เชิญได้นะครับซึ่งวันนี้น้องๆนะครับที่มาก็มีน้องซินดี้นะครับน้องมารีนน้องพิมพ์นะครับน้องมามิงน้องนานาและก็น้องวาว่านะครับ เชิญได้นะครับวันนี้มีคาเฟ่ด้วยนะครับซึ่งอยู่ข้างๆจุด merchandise เลยท่านไหนที่สนใจก็เรียนเชิญได้นะครับ
รบกวนลูกค้ายืนชิดแค่ฝั่งโน้นนะครับไม่ขวางทางเดินนะครับ
ตอนนี้ครับท่านไหนที่มีบัตรเข้ามาด้านในได้เลยครับ เชิญครับ เข้ามาตั้งแถวได้เลย เชิญเลยครับ ต่อแถวไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอน้องๆจัดระบบระเบียบตัวเองก่อน ตอนนี้น้องๆน่าจะพร้อมแล้วนะครับทีมงานพร้อมนะครับ ท่านแรกเชิญครับ
เดี๋ยวรบกวนเว้นช่องทางเดินช่องทางนี้นะครับ
สำหรับด้านข้างนี้ครับผมรบกวนนะครับเราจะไม่ยืนตรงนี้เลย
เรียนท่านพระเดชอัครคนคะขอเรียนเชิญท่านเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนยหญิงกไก่8250ยหญิงกไก่8250กรุณาติดต่อที่รถของท่านด่วนค่ะ เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณคะขอเรียนเชิญท่านเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนยหญิงกไก่8250ยหญิงกไก่8250กรุณาติดต่อที่รถของท่านด่วนค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ออหน้าร้านนะครับขยับเบียดเข้าไปด้านในครับเว้นทางเดินนะครับ
เชิญแคชเชียร์ ทุกคนครับเดี๋ยวผมขอเฉพาะใบเสร็จก่อนนะครับตากล้องแถวที่หนึ่งนะครับขอแถวใบเสร็จก่อนนะครับ ใบเสร็จต่อแถวไว้เลยนะครับ ใบเสร็จครับผู้ที่มีใบเสร็จยกมือให้ผมหน่อยแถวเป็นยังไงบ้างขอดูแถวก่อนอันนี้ขดอยู่ใช่ไหมขดอยู่ ขดอยู่นู่นอ่ะโอเค มาน้องๆพร้อมแล้วครับ5คนแรกเชิญ อ่ะสำหรับชำระเงินครับ น้องไม่มีเงินทอนนะครับทอนด้วยรอยยิ้มเท่านั้น เพราะฉะนั้นแบงค์ใหญ่จ่ายน้องไปเลยครับบอกว่าไม่ต้องทอน
อ้าว ได้อะไร ใช่ ขึ้นดิ เฮีย85ได้ ได้หนึ่งใบมา15 ล้าน45 ล้าน ได้ ก็นั่ง
ครับขอความร่วมมือตรวจเช็คสินค้าด้วยนะครับว่าได้รับสินค้าครบถ้วนไหมนะตรวจเช็คสินค้าด้วยนะครับ
ไม่สูงพอดี โอ้ยสัตว์เอ้ย
คุยกันได้ไม่ว่าคุยกันได้ใครจะเข้าใครคุยกันได้แต่ถ้า มีคนว่าแล้วคนแรกเข้าให้
อ้าวไม่ไปต่อแถวกูไม่ใช่กูอ่ะ ได้พี่โจ๊กต้องต่อดีกว่า ไปก่อนกูลืม
นะครับ ท่านไหนที่รับสินค้าแล้วตรวจเช็คสินค้าด้วยว่าได้รับสินค้าครบถ้วนไหมนะครับเพราะถ้าเดินออกไปแล้วทางเราจะไม่รับผิดชอบทุกกรณีนะครับ ซื้อเข็มกลัด1ชิ้นต้องได้บัตรไททัชด้วยนะครับอย่าลืมทวงน้องๆนะครับ เดินวนไปเลยครับเดิน อ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมครูไททัชตบมือให้น้องหน่อยเร็ว อ่ะเดี๋ยวยังไงให้น้องๆออกมาขอบคุณแฟนคลับสักเล็กน้อยนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
มาแล้วไม่ถ่ายมันก็รู้สึกว่าว่างไงว่างเลย มี
เย้ เย้ ตื่นตื่นโอ้
ถ้ามันคือเก็บมันยาก
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน
ทำไมแบบวันนี้รู้สึกเวลาผ่านไปเร็วจัง
โอ้
อยากอยู่กับทุกคนนานกว่านี้จ้า
อ่า
หวานเจี๊ยบมาก
โอเคค่ะ ก็สำหรับ2วันนี้พวกเราก็สนุกมากๆใช่ไหม
ใช่
เป็นไงบ้างจัดเต็มกันเลย
เต็มโอ้โห เพลงวันนี้ก็ฉ่ำ
วันนี้แบบใช่ หลายเพลงมากๆที่แบบว่าCGM ไม่เคยเต้น ก็ดีใจเนาะใช่เพราะปกติเราก็แบบไม่เคยได้เต้นวันนี้ก็ได้มีโอกาสเต้นเพลงที่ไม่เคยเต้นเยอะเลยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ได้เจอทุกคนเยอะมาก พูดความรู้สึกสั้นๆไหมแต่ละคน
ได้เลย
มา
หนูเหรอ
พิมพ์ก่อนเลย
ได้ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เจอทุกคนนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับน้องๆด้วยน้องๆเป็นแบบ
ใช่
เด็กน้อยที่น่ารักมากๆใช่เริ่มสนิท <laughs> หลังจากมีรูปรุ่น
รู้สึกว่าวันนี้เริ่มสนิท สนิทกัน เพราะว่า มีการแกล้งกันแล้วค่ะทุกคน
สนุกดีค่ะใช่
หนูไม่เคยแกล้งใครเลย
อ่
โอ้โห
ทุกคนรู้ไหมคือพี่นานาจะแกล้งหนูแต่ว่า
า
<laughs> คือพี่นานาเลือกฟิลเตอร์ใช่ไหมแบบจะแกล้งหนูแต่ว่าฟิลเตอร์ไม่ติดหน้าหนูไปติดหน้าตัวเอง
ใช่ก็คือแบบดีใจที่ได้ทำงานกับน้องกลุ่มนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสก็อยากจะทำงานร่วมกับน้องอีกใช่
ค่ะ
ขอเสียงดังๆกว่านี้ได้ไหมทุกคน
เน่
ขอดังๆค่ะ ขอดังๆกว่านี้ค่ะ จะได้ตื่นๆนะ
อ่า
มีใครอยากพูดอีกไหมคะ
ได้ค่ะ ไม่ดังปะ
ใช่
ไม่ดังไปถึงข้างนอกเลยตอนนี้
ไม่ดีของเขาดี
ไม่ดีของดีมากก็สำหรับ2วันนี้ก็รู้สึกแบบว่าดีใจมากๆค่ะเป็นโรดโชว์ Kibouteki ของนามินครั้งแรกเลยแล้วก็ดีใจแล้วก็สนุกแล้วก็ท้าทายมากมีแบบหลายเพลงมากที่จริงๆก่อนหน้านี้ก็คือแอบเครียดแต่ก็รู้สึกว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีมีความสุขในการได้แสดงได้เจอทุกคนนะคะก็ยังไงสำหรับ2วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาหากันนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย้
ค่ะก็รู้สึก ดีใจที่ได้เจอทุกคนทุกครั้งเลยที่ได้เจอ พูดวกไปวนมาใช่ค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้มาโรดโชว์กับน้องน้อง VNK 3คนนี้แล้วก็ พี่พี่ CGM สองคนนี้นะคะพี่พิมพ์
พี่พิม
ท้าทายเหมือนกันแบบพี่มามิงเลยเพราะว่าเขาก็
ใช่เวลาซ้อมเราก็แบบจำกัด
แต่ว่าก็คิดว่าน้องก็คงท้าทายเหมือนกันเพราะว่าได้เต้นแบบเพลง CGM
เพลงยากด้วย
อยากจะบอกว่าเก่งมากแล้วนะลูกไม่ต้อง
เก่งมากทุกคน
ต้องกดดันมากแล้ว เก่งแล้วนะ ค่ะก็ขอบคุณที่มาหากันทั้งสองวันเลยนะคะก็มาตั้งแต่เช้าเลยบางคน ให้อยู่แบบเช้าถึงเย็นพอพวกเราเลยก็ขอบคุณที่ทุ่มเท ขนาดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะก็คือสำหรับทั้งสองวันที่ผ่านมานะคะ เย้
ใช่เก่งมาก
เย้ก็รู้สึกว่าสองวันนี้เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมาก เพราะว่าได้เต้นกับพี่ CGM สุดยอดมากเลยค่ะ คือ มันมีความท้าทายนั่นแหละก็คือเราได้เต้นเพลง CGM ตั้งหลายเพลง แต่ว่า หนูก็แบบน้องๆก็แบบพยายามซ้อมให้เต็มที่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับ2วันที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็รู้สึกดีใจ ที่ได้เต้นกับพี่ๆด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยได้ออกงานกับพี่ CGM เลย
TikTok หรือเปล่า คือน้องมาชวน
ยังไม่ได้ลงเลย
ยังไม่ได้ลงเก็บไว้ก่อน
spoil
spoil
spoil ว่าแปลกมาก ไม่แปลกเราเน้นสวยไม่เน้นตลก
ตลกมาก
แล้วก็รู้สึกได้ปลดปล่อยด้วยเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจซ้อมกันมากๆ แล้วก็ได้ปลดปล่อยออกมาสักทีนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกโล่งแล้วนะคะ เย้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูกัน
โอเคค่ะก็ขอบคุณสถานที่อีกรอบหนึ่งศูนย์การค้า Central Mahachai นะคะ ที่แบบว่า จัดแบบอลังการมากมีจอด้วย ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ก็หวังว่าครั้งหน้าเราก็จะ
ได้มีโอกาสมาอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะคะ นะคะไม่ลืมแหละ ต้องนั่งไหมโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
พร้อมนะคะ
หนึ่งสองสาม มีกล้องด้วย พร้อมนะคะ หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราเดินบ๊ายบายทุกคนรอบนึงนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาหากันนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ลองดูหน่อยก็ได้
ไว้เจอกันงานแฟนๆนะคะ
เพราะว่ารักพี่ที่สุด
น้องบอกแล้วพี่ชายส่ง